โครงการการผลิต ไม้กวาดดอกหญ้าเพื่อสร้างเสริมอาชีพบ้านเขาเกร็ด ตำบลหนองมะโมง อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท
ให้นางหัดสมัครให้ อยากมาทำ แต่นางหัดเองเขาไม่ทำเขาบอกไม่ทำ
อือหือมาโทรมาตอนนี้ เออ
เขาก็ตอกตะปูอันเดียวแต่เราก็ตอกสองตัว
นำโดยผู้นำหมู่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่ ประนอมอินสุภานะครับ อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
ใช่ สุดท้าย
อ่า
เตะไปปั๊บ เอ๊ะ เอ๊ะ
ตรงนี้เป็นขั้นตอนแรก
วิ่งไปเลย เอาไปให้
นำดอก
ไปเอามาให้ลูกหลาน
ดอกไม้กวาดนะ
มันก็โยนตุ๊บ
มาคัดนะครับ
เอ๊ะ ไอ้หมูโอ้ยปากก็เหนื่อย เดินตายอ่ะ
คัดเสร็จแล้วก็จับมัดนะ
เดินตายอ่ะถ้าปาก น้องมันพอ
หลังจาก ขัดและตัดได้ขนาดแล้วก็ใช้ลวดมัด อันนี้เป็นขั้นตอนที่สอง ก็ดู
อันนั้นปึ๊บ
ครับ
แล้วก็
แล้วค้อนตอกย้ำนะเพื่อความแน่นหนา ครับ
เพื่อ เวลาเขา ใส่อย่างเงี้ยมันจะใส่ง่ายเวลามันแบนๆนะเขาใส่
อ๋อครับ มัดแล้วก็จะทุบให้มันเป็นแบนจะได้เข้ารูปกับตรงด้ามมันนะเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปเขาก็ไปคือจะเอาแบบนี้
ครับ
ตามมัน
ครับ ตรงนี้เป็นขั้นตอนของการ ถักเนาะเขาเรียกอะไรถัก เข้ากับ โครงของด้ามนะ ดูขั้นตอนการผลิตแล้วถือว่า ค่อนข้างดีนะมีคุณภาพนะครับทำ แน่นหนาแข็งแรงครับ
เอา หน้าไม่พอใส่ เด็กถูกมาใช่ไหม ตอนนี้มันกำลังทำกิจกรรมภาษาไทยอยู่ ภาษาไทย ภาษาไทย ที่ไหน ที่โรงเรียนนั่นแหละ ไปเลยแต่เราไปหมด เอาไปปลูกกันน้ำหนักที่เล็กขึ้นไปอยู่จ้ะ มาเลย หลัง
ไม่ได้ ได้
ไหลไง
หัวมาหา
ไหลมองไปนู่นเลย ไหล
ทำไม่เหมือนเขา
ไปแอบอยู่
ไม่รู้ว่าไม่เหมือนเขา
อะไร
ต้องดึงแน่นๆนะเนาะ ใส่ถุงมือการเจ็บเลย
ทำไมนะไม่ได้หุงข้าวต้มทิ้งไว้บ้านไง
แน่นอน
ไปเลยลงเลย
ไปเลยเหยียบแล้วกัน ตีขา
อันนี้เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้ว เป็นดำอย่างนี้
พร้อมขายเลย
พร้อมขาย
กูไปโลด มานี่สิ กูไปโลด กูไปโลด